สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาทอดปลานะครับเพื่อนๆท่ามกลางสายฝนนะครับผม ฝนตกพอดีนะครับผมฝนตกพอดีนะครับผมนี่นะครับผม ทอดปลาท่ามกลางสายฝนเลยนะครับผมทุกท่านนะครับผมนี่ครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม นี่นะครับผม น้ำมันลงไปแล้วนะครับผม ทอดปลานะครับทอดปลานะครับผม ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับผม ฝนตกนะครับทุกท่านนะครับผม ก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม ก็ชมธรรมชาติธรรมชาติไปก่อนนะครับผมธรรมชาติฝนตกนะครับผม นี่นะครับผม ตกไม่แรงครับผมตกไม่แรงนะครับผม นี่นะครับผม น้ำมันตอนนี้น้ำมันก็จะเดือดแล้วนะครับผมก็แป๊บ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 แล้วนะครับผม น้ำมันเดือดแล้วนะครับผมปลาลงแล้วนะครับผมโอ้โหจะจวดจะจวดเลยนะครับทุกท่านนะครับผม นี่นะครับผม ทอดปลานิลนะครับผม ปลานิลนะครับผมทอดปลานิลนะครับผม จวดจัดจวดจัดเลยนะครับผม ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับผมตัวใหญ่ๆนะครับผม นี่นะครับผม จวดจัดจวดจัดเลยนะครับผมอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับผม น้ำมันกระเด็นนะครับผม ลงแป๊บเดียวก็จะสุกแล้วนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม จวดจัดจวดจัดเลยนะครับผม ก็ทอดปลาท่ามกลางสายฝนนะครับฝนก็ตกลินนะครับผมฝนตกลินนะครับผม จากร้อนมานานนะครับผมก็ลินลงมาแล้วนะครับผม ชมกันนะครับทอดยังไงให้อร่อยนะครับผม ครับ กำลังจะกลับปลานะครับผม ครับไม่ได้แล้วไหม้นะครับผมค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับผม ค่อยแชะๆนะครับผม ค่อยแซะนะครับผม ข้างนู้นมั่งข้างนี้มั่งนะครับผมเดี๋ยวจะติดกระทะนะครับผม นี่นะครับ ดูวิธีนะครับดูวิธีนะครับผม นะครับผมดูวิธีเลยนะครับผม นี่นะครับผม ทอดให้อร่อยให้กรอบนุ่มนะครับผม ทอดปลานิลนะครับผมทอดปลานิลนะครับผม นี่ครับผม รับชมกันได้เลยนะครับผม ปีนบึ๊บนี่โอ้โหดูสีสันนะครับผมดูสีสันนะครับผม ปีนบึ๊บแล้วนะครับผมกลับแล้วนะครับผม สีสันน่าทานแล้วนะครับผมน่าทานมากๆนะครับผม ก็จะทำมาให้ติดนะครับผมอย่าให้ปลาติดกระทะนะครับผม ลองช้อนดูใดๆนะครับผม นะครับผม แซะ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 นะครับผม ไม่ปลาติดกระทะนะครับผม นะครับผมหลุดแล้วนะครับผมปีนนะครับปีนนะครับผม ยังไม่ปีนนะครับยังไม่ปีนนะครับผมลุ้นนะครับผมยังไม่ปีนนะครับผมยังไม่สุก การทอดปลานี่ต้องใจเย็นๆนะครับจะใจร้อนไม่ได้นะครับผมจะใจร้อนไม่ได้นะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับผม ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวไม่อร่อยนะครับจะไม่กรอบนะครับผม ไม่กรอบไม่นุ่มนะครับผม ปีนบึ๊บนะครับผมก็ปีนบึ๊บแล้วนะครับผม ปีนกลับมาอีกรอบแล้วนะครับผม มารอบนี้น่าจะสุกนะครับผม สีสันน่าทานมากๆนะครับผม ตอนนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม บึ๊บนี่ปีนอีกแล้วนะครับผมสุกแล้วนะครับผม ปีนรอบนี้สุกแล้วนะครับผม บึ๊บนี่ปิดแล้วโอ้ฟ้าก็ร้องครับทุกท่านนะครับผม ฟ้าก็ร้องนะครับผม ก็น่าจะสุกแล้วนะครับผมตอนนี้ สักพักก่อนนะครับผม ทอดปลาก็ฝนตกฟ้าร้องนะครับผม ฝนตกพอดีนะครับผมตั้งกระทะมาได้ก็ฝนก็ตกมาพอดีนะครับผม นี่นะครับผมฝนก็ตกนะครับผม ฟ้าร้องด้วยนะครับผม โอ้ เสียงฟ้านะครับเสียงฟ้านะครับผม ปลาใส่จานแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ฟ้าร้องแล้วนะครับผม สุกแล้วนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับผม นี่นะครับพอทอดยังไงนะครับไม่ ฝนก็ตกนะครับผม โอ้ ทอดยังไงให้ปลากรอบนอกนุ่มในนะครับทุกท่านนะครับผมกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มในนะครับผม นี่นะครับฝนตกมาแล้วนะครับผม นะครับผม ก็ฝนตกนะครับผม ฟ้าก็ร้องนะครับผม ฝนก็ตกครับผมฝนก็ตกนะครับผมโหเม็ดใหญ่แล้วนะครับผมตอนนี้ ขยับหน่อยนะครับผมขยับหน่อยนะครับผม ดูนะครับผมดูนะครับผม ฝนตกครับผม เม็ดใหญ่แล้วนะครับผมเม็ดใหญ่แล้วนะครับผม กัดฝนตกด้วยนะครับผมทอดปลาไปด้วยนะครับผม นี่นะครับผม แล้วปลาใส่จานแล้วนะครับผม เราปลาใส่จานนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะมะแอร์ ชาแนลด้วยนะครับผมฟ้าร้องครับผมกลัวนะครับผมกลัวนะครับผม นี่นะครับผม รอปลาใส่จานก่อนนะครับผม ดูวิธีทอดปลานะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับผม นี่นะครับผมให้สะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับผม ครับผม ให้น้ำมันแห้งนะครับผม ฝนก็ตกครับผมฝนก็ตกนะครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตานะครับผมหน้าตาปลา กรอบนอกนุ่มในนะครับผมนะครับผมนะครับผม มารับชมได้เลยนะครับนี่นะครับผมมาดูวิธีทอดนะครับผม กรอบนอกนุ่มในนะครับผมนี่นะครับผมฝนก็ตกครับผมนี่นะครับผม ทอดปลาท่ามกลางสายฝนเลยนะครับผม กรอบนอกนุ่มในนะครับผม นี่นะครับผมก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับผม ก็จะลงอีกแล้วนะครับผม ชิ้นที่สองนะครับผมชิ้นที่สองนะครับผม ชิ้นที่สองนะครับผม ลงไปแล้วนะครับผม นี่ครับ รับชมได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชมแอร์ ชาแนลด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมฝนตกแรงแล้วนะครับผมนี่นะครับผม ตกแรงแล้วนะครับผม ตกแรง ครับผม เข้ามานะครับผมจะสาดแล้วนะครับผม มันจะสาดแล้วนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม อย่างนี้นะครับ ลมแรง มากๆ